ฮัลโหลก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็อยู่กับผมนะ มิสเตอร์สุไนนั่นเองก็อยู่กับช่องที่มีชื่อว่า ไม่รู้อ่านเอาเองนะครับ อ่านไม่ออกนะเชียร์ก็ เป็นช่องน้องสาวของผมนะ ไม่ใช่น้องสาวที่แท้จริงมัน น้องสาวบนเฟซนะเธอครับเป็นน้องสาวผมเหมือนกันนะเชียร์ ก็ช่องนี้ก็ทำเกี่ยวกับ ไม่ดู แล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับ อะไรไม่รู้ก็ดูเอาเอง โอ้โหแมว และนี่ก็คือเฟซของเขานะครับผม อย่าลืมที่จะเพิ่มเพื่อน แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ ไม่ใช่กดติดตามอีกแล้วก็กดกระดิ่ง นะครับผม ก็จะได้ดูข่าวสาร นะวันนี้ก็ซีเกมคลิปตามเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย